รีวิวลิปสักปากตัวดังจาก TikTok คือเราอะเห็นคนรีวิวตัวนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยกดมาลอง แล้วพอใช้อะเขาทำให้ปากเรามันชมพูขึ้นจริงก็เลยต้องหยิบมารีวิวค่ะ ตัวนี้เป็นลิปรีแพร์เซรั่มของ Deesay นะคะ เนื้อเขาจะมีความ oil ๆกึ่งเซรั่มสีคือจะเป็นชมพูชมพูน่ารักแบบนี้เลย เนื้อของเขาคือดูชุ่มชื่นมากเลยนะคะ แล้วเขาบำรุงได้นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือตัวเนี้ยเราว่าเขาเหมาะกับคนที่ปากคล้ำปากแห้งปากลอกปากแตกนะ เท่าที่เราลองใช้มานะคะ คือทาแค่คืนแรกอะก็คือเห็นชัดแล้วว่าปากเรามันชมพูขึ้น แล้วปากเราที่มันแห้งแล้วก็แตกมากๆนะคะ ก็คือดีขึ้นเลย แล้วตัวเนี้ยคือไม่ได้ทาได้แค่ก่อนนอนนะ คือเราพกมาระหว่างทำงานก็ได้ เพราะว่าปากมันจะแห้งมากนั่งอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันนะคะ แล้วเห็นเป็นลิปบำรุงปากก็จริงนะคะ แต่สีคือติดทนมาก ปากเราจะชมพูแบบเนี้ยทั้งวันเลย ปากคืออิ่มฟูขึ้นทันที นี่คือปากของวันที่สี่นะคะ ที่ลองใช้มาปากมันชมพูมาก ให้ดู ไม่มีลิปนะคะ แต่ปากชมพูแบบสุดๆ สาวปากคล้ำคือต้องไปลองจริง ใครลังเลอยู่ไปตำเหอะ